นี่นะใส่นี่ บอกที่มันเซาะเนี่ยเซาะข้างล่างเนี้ยไง โอ้ เรียบร้อย เขาข้างบ้านเลย ถ่ายวิดีโอเหรอ
วิดีโอเลย
ตอนแรกนั่นเหลียวบอกว่าจะเอาจะเอาบจมาไว้ข้างนอกไหมพี่ปัดบอกไม่ต้องเอาไว้ในนั้นแหละ ไปด้วยไปด้วย
เอาถึงแล้วตรงนี้ครับ
ส่งให้ไหนตอนท้ายอ่ะ
บอกไม่ต้องออกมาหรอกถ้าเกิดมันเสียหายก็ให้มันอยู่เป็นทรัพย์สินในบริษัทใช่ป่ะเขาออกมาข้างนอกไม่รู้จะไปไว้ไหนแล้วเกิด ชุลมุนวุ่นวาย บอกนั้นเหลียวไว้ข้างในแหละ
เออช่องสามหมายมา
โอ้ นักข่าว ช่องสาม
อ่าเขาไป